โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
เกม ลาลาลา Roblox นะ
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut,
ครับผมแมป Escape Evil ตรงๆนะครับผมใช่ แบบนี้มีเสียง
maka makhluk ini datang di rumah kalian.
เพลงประกอบเลยตรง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 
Hi, seremnya.
<laughs> ใช่ฮีสลัมยางไปกันเลยนะฮะ เฮ้อลุย เราจะมาหนีตรงๆกันนะครับอุ้ยเสียงเพลง ระทึกขวัญ จริงๆ
Tung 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 sahur.
นะฮะ ทุ่ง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 ซาโฮโร เฮ้อ โอเค ไปกันเลยไปกันเลย
Tung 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 sahur.
ทุ่งทุ่ง ทุ่งทุ่ง ทุ่งทุ่งทุ่งซาโฮโร
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
เฮ้
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali
อตรงนี้ มี ไม้ให้หยิบนะครับทุกคน
dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
โอเคผมหยิบก่อนที่คุณจะบอกผมอีกนะจะบอกให้
Ih, seremnya.
ผมเริ่มรำคาญเสียงตรงๆแล้วนะตอนแรกก็ฮาอยู่แต่ว่ามันรีซ้ำไปซ้ำมาไวเกินนะทุกคนดูดิแป๊บเดียวก็ไปถึงเสียงเพลงน่ากลัวน่ากลัวแล้วก็กลับมา
Tung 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 sahur.
ตุ้งตรงตรง ตรงอีกแล้วนะฮะ ถ้ามันมีบทพูดยาวกว่านี้แบบบทพูดสัก1 นาทีผมว่ามันจะดีนะแต่นี้มันแป๊บเดียวเองนะฮะ มันวนไปวนมาเนี่ยสักพักโอเคตรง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 ซาโฮหรอแล้วต่อไปก็จะเป็นเสียงเพลง
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
ใช่ไหมนะฮะ
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali
ใช่ปะ มันจะมีเสียง เพลงแบบระทึกขวัญมาแป๊บ
dan tidak nyaut,
หนึ่งนะฮะ
maka makhluk ini datang di rumah kalian.
หลังจากที่มันพูดเสร็จ
Ih,
มีสลัมยางแล้วก็จะมีเสียงเพลงใช่ไหม
seremnya.
นี่ไงล่ะโถ่มันวนแค่ไม่กี่วิเองอ่ะผมปิดเสียงได้ปะทุกคน ขอปิดเสียงแล้วกันนะครับมัน ถี่เกินอ่ะนะ
Tung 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 sahur.
ครับมัน น่าจะแบบว่า เปิดสัก ไอเนี่ย สักนาทีหนึ่งแบบว่าเป็นเสียงแบบยาวๆสักนาทีหนึ่งแล้วค่อยรีอะไรเงี้ยแต่นี้มันรีเรื่อยๆเลยผมคิดว่ามัน ไอ้นี่เกินอ่ะทุกคนมันหนวกหูเกิน <laughs> ผมก็ชอบนะตรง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 ซาโฮโรนะฮะแต่ว่า เสียงเพลงอ่ะเพลงที่มันเป็นเพลงสยองขวัญนะมันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่แล้วมันเสียงดังมากเลยแล้วมันวนมาบ่อยเกินทุกคน กดปุ่มเขียวตรงนี้แล้วก็เปิดประตูอ๋ออะไรอ่ะ อ๋อให้หาปุ่มใช่ไหม โอเคหาปุ่ม3ปุ่มเพื่อเปิดประตูนั้นได้เลยครับ เข้าใจแล้วครับผมจะหาปุ่มให้เจอปุ่มอยู่ไหนเนาะปุ่ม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 นี่ไงเจอแล้ว1ปุ่มนะฮะ ชึบแต่พอไม่มีเสียงอะไรแล้วก็รู้สึกเงียบแปลกๆเนาะทุกคน เขาน่าจะเอาเสียงระทึกขวัญออกแล้วก็มีแค่เสียงตรงๆนะถ้ามีแต่เสียงตรงๆผมว่าผมฟังได้เพลินๆเลยเพราะผมชอบเสียงตรงๆมากอ้าวสวัสดีคุณผู้หญิงผมแดง ไปด้วยจ้ารอฉันหน่อยอันนี้ต้องกดปุ่มใช่ไหมคุณผู้หญิง ใช่ปะเพื่อให้ควันแดงๆหายไปโอเคควันแดงๆหายไปแล้วไปด้วยกันไปด้วยกัน นะฮะ กดปุ่มนี้เพื่อเปิดประตูคุณผู้หญิงมาเปิดปรากฏปุ่มก่อน นั่นแหละนะฮะ ใช่ใช่โดนตรงๆไล่ เฮ้ยตรงนี้มันควรจะต้องมีเสียงเพลงระทึกขวัญไหมมีปะหรือไม่มีนะฮะ เฮ้ยเราปิดเสียงไว้แล้วเลยไม่รู้เลยแต่ตอนนี้เราหนีออกมาได้แล้วเดี๋ยวขอฟังหน่อย มีเสียงระทึกขวัญไหมไม่มีครับผมอันนี้มันเสียงเพลงเดิมนะฮะ แล้วก็จะตุ้ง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 ซาโฮระ
Tung tung tung.
นั่นไงนะฮะ เฮ้อ ชึบเปิดตรงนี้คุณผู้หญิงมาไปด้วยกันนะฮะ วิ่งไปใน ท่อระบายอากาศโอ้ สู้กันเหรอ ยิงจากตรงนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับต้องลงไปสู้กันข้างล่าง ตรงตรงตัวอ้วนอ้วนนะครับ อ้วนมากเลยแล้วเขา โดนยิงกระเด็น <laughs> เขาทำอะไรเราไม่ได้ <laughs> หงายท้องหงายไส้เลยโดนยิงตายนะฮะตรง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 ซาโฮระ ปึ๊บเปิด เดี๋ยวนี้เปิดเลยตรงนี้ก็มีตรงตรงแต่นี้เป็นตรงตรงหุ่นยนต์ใช่ไหมไม่ใช่หุ่นยนต์พูดผิดตรงตรงหุ่นโชว์นะครับ เพราะมันเป็นหุ่นตั้งนิ่งๆมันคือหุ่นโชว์ไม่ใช่หุ่นยนต์ถ้าเป็นหุ่นยนต์มันจะเคลื่อนไหวได้นะฮะแล้วก็ มี AI บังคับอยู่ข้างใน ชึบ เปิดท่อระบายอากาศตรงนี้มีลมได้แฮะลมพาฉันไปไหนล่ะเนี่ย โอเคขึ้นมาแล้วที่นี่ที่ไหน ใครก็ได้ตอบทีข้างหน้ามีคนด้วยนู่นไงเขาไปนู่นแล้วนะฮะ เอาล่ะแล้วคุณผู้หญิงผมแดงตามผมมาป่ะ หรือว่าเธอน่าจะ กำลังชมนกชมไม้อยู่แน่ๆนะฮะ ตอนแรกก็กะว่าจะไปด้วยกันแต่เธอเดินช้าเกินไปอ่ะเนี่ยดูขนาด หยุดรอแล้วนะยังไม่มาอีกเมื่อไหร่จะมานะคุณผู้หญิงผมแดงที่เราเจอกันเมื่อกี้นะฮะ ผมกะว่าผมจะเดินไปพร้อมกับคุณซะ แต่ว่าผม รอคุณไม่ไหวขอโทษด้วยนะขออนุญาตไปก่อนนะครับเย้หันหลังกลับไปดูมายังไม่มาเนาะ <laughs> เหงาอ่ะนะฮะอยากมีเพื่อนเดินด้วย คุณผู้หญิงผมแดงก็เดินช้าเกิน อยากมีเพื่อนเดินด้วยแต่เขา มาช้า สงสัยเราต้องรีบวิ่งนี่ไงตามคนข้างหน้ารีบวิ่งตามคนข้างหน้าไปเพราะว่า เหงานะฮะไปด้วยหนุ่มปีกสีใสลุงไปทางไหนอ่ะถูกทางปะเนี่ย ทางนี้ใช่ไหมถูกทางเลยแหละมาตามมาตามมาหนุ่ม ฮ่าตอนแรกนายตามฉันตอนนี้เอ้ยไม่ใช่พูดผิดนะตอนแรกฉันตามนายตอนนี้นายต้องตามฉันแล้วตามมาตามมาตามมา วิ่งให้ไวๆหน่อยวิ่งหน้าวิ่งเร็วเข้าหนุ่ม เอ้ยอย่าเดินช้าเพราะว่าเดี๋ยวฉันทิ้งนายไปแล้วฉันจะเหงา <laughs> นะฮะ ไม่อยากเหงา โอ้เลเซอร์เลเซอร์อะ ตายแล้วโดนขายของอีกด้วยนะฮะตายแล้วโดนขายของซะงั้น สงสัยเขาบอกว่าเป็นไงล่ะ มันยากใช่ไหมถ้ามันยากเกินไปแล้วก็คุณสามารถซื้อไอเทมจากเราได้นะราคา299 Robux แล้วคุณจะไม่ตายอีกเลยนะฮะ น่าจะประมาณนั้น แต่ผมไม่ซื้อหรอกนะเพราะว่าผมไม่มีตังค์ ผมเอาตังค์ไปซื้อ ลูกชิ้นกินหมดแล้วนะลูกชิ้นปิ้ง <laughs> ผมชอบกินลูกชิ้นมากเลยทุกคนอร่อยนะฮะ เวลาออกไปข้างนอกนี่ ต้องลูกชิ้นแน่นอนหนึ่งอย่างนะฮะแล้วถ้าเกิดว่ามีร้านไอ้นี่ ที่เขาขายอ่ะขายอะไรนะโตเกียวโตเกียวขนมโตเกียวนะฮะ โตเกียวไส้เค็มที่จะมีไข่นกกระทากับหมูสับใช่ไหมแล้วก็ใส่พริกไทยแล้วก็เหยาะน้ำปลาไม่ใช่น้ำปลาสิมันเหมือนซีอิ๊วหรือซอสอะไรสักอย่างที่ทำให้มันเค็มๆนะฮะ อร่อยมากนะครับผมก็จะซื้ออยู่2อย่างนี่แหละเวลาออกไปข้างนอก คือลูกชิ้นกับ ขนมโตเกียวไส้เค็มอ๋อ โอ้ยตรงตรง robot นะฮะ robot ตรงตรง อู้ตัวใหญ่มากเลยอยากได้ยินเสียงเพลงจังแต่ไม่กล้าหยุดเปิดเสียงเพราะว่า กลัวหยุดแล้วโดนเขาจับกินแล้วก็ตายไปเลยนะฮะไม่อยากตาย ยิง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 เพราะว่าถ้าตายแล้วเดี๋ยวโดนจับขายของอีกนะฮะ <laughs> ตายทีไรเซลล์ขายของโผล่มาทุกทีนะฮะ โผล่มาเป็นไอ้นี่เลยใบสี่เหลี่ยมๆทับหน้าจอทำให้มองไม่เห็นอะไร ตายทีหนึ่งก็ขายของทีหนึ่งเพราะงั้นเลยไม่อยากตายเท่าไหร่เย่ตายซะเจ้าตรงๆ พอเวลาตรงๆตายตรงๆจะโดนขายของไหมนะ <laughs> เพราะว่าเราตายเราโดนขายของเนาะถ้าตรงๆตายตรงๆโดนขายของปะอันนี้เรานั่งรถบัสไปไหนแล้วเนี่ย นะฮะ อ้าว จบแล้วเหรอ ทำไมง่ายจังเลยนะครับไหนขอฟังเพลงซิว่าเพลงเปลี่ยนบ้างไหม
Tiga kali dan tidak nyaut,
โอเคเพลง เดิมนะฮะ
maka makhluk ini datang di rumah kalian.
ฮะสลัมยา